นะ เดี๋ยวพาไปพบกันเลย นี่ครับ ปราบปราม
ครั้งหน้านี่ตัว ซ้อนเนี่ยเอาไปสุดตรงที่ว่าจะเป็นสมมติกันเลยถ้ามัน
ขายปรินเตอร์ อันนี้ก่อน เขาไม่ให้ทำให้ เขาร้องไปเขาไปแจ้งความที่ยัง ท้องที่อยาก ได้ครับ
กุมภาที่2
ก็คือเขาอยู่ต่างจังหวัดครับเขาไปต่างจังหวัดแล้วเขากลับมาไม่ได้ครับโดนเคอร์ฟิว
ละเอียดนะคะเราก็มันจะมีเอกสารที่แนบ คือพวกเราในกลุ่มของผู้เสียหาย ที่โดนนายสิงหาเชียงแขกค่ะที่ทำการหลอกลวงฉ้อโกงนะคะซื้อขายสินค้ามือสองสำหรับวันนี้พวกเราจำนวน ผู้เสียหายทั้งหมด 21 คน ก็ได้เข้ายื่นหนังสือและพร้อมหลักฐานเพิ่มเติมนะคะให้กับผู้กำกับการ ได้แจ้งความไว้ที่นี่แล้วแล้วก็คดีความไม่คืบหน้า วันนี้นะคะเราก็มาติดตามความคืบหน้าของคดีค่ะพร้อมกับให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งรัดคดีความนะคะ ในส่วนของ ผู้เสียหายนะคะก็จะมีตอนนี้รวบรวมเอกสารได้ทั้งหมด 21 ท่าน แล้วก็เราก็จะมีเอกสารแนบ ให้กับ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็จะมีทั่วประเทศค่ะมี จังหวัดทุกภาคนะคะของจังหวัดลำปาง ของประเทศไทยค่ะ อันนี้โดนที่ อันนี้ค่ะคนนี้โดนที่พะเยา แจ้งความไว้แล้วตั้งแต่วันที่ 12 เรารวบรวมได้ก็ตอนนี้ณตอนนี้ประมาณ 30,000 บาทแต่คิดว่านายสิงหาเชียงแขกไม่หยุดเพียงเท่านี้คิดว่ามีผู้เสียหายเยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ